สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเนาะมาครับมื้อนี้มากินข้าวกับบ่าวใจนะครับ มื้อนี้ได้ ข้าวผัดกุ้งปลาหมึกนะครับมาสู่กินนะครับ ข้าวผัดข้าวผัดกุ้งปลาหมึกแล้วก็ไข่ดาวนะครับเนาะนะครับ มาครับสุขุสุขคน มาแซ่บกับบ่าวใจครับ นะครับนี่กุ้ง แล้วก็ปลาหมึกนะครับเนาะ แล้วก็มีไข่ดาวนะครับ มีปลาหมึกนะครับเนาะนะครับ แซ่บๆครับ แซ่บอยู่ครับ ใส่น้ำพริกเผาน้ำด้วยครับนี่ครับ นี่ครับกุ้ง ข้าวผัดกุ้งปลาหมึกใส่ใส่น้ำพริกเผานะครับเนาะ แซ่บๆครับ หอมน้ำพริกเผาครับ น้ำพริกเผาแล้วก็ พวกเครื่องเทศเนาะครับเนาะ กุ้งตัวใหญ่ๆครับ กุ้ง ครับ ครับ ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆครับ กุ้งตัวใหญ่ๆครับ ตบท้ายด้วยทุเรียนนะครับเนาะมาครับมากินทุเรียนนำกันนะครับอดบ่ได้พี่น้องเห็นก็อยากกินนะครับทุเรียน นะครับของมักนะครับเนาะ ครับของมักอดบ่ได้ครับ หอมมันครับแซ่บ สุกกำลังดีครับกำลังกินหอมมัน เอาละครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วครับเนาะ สวัสดีครับ